สวัสดีครับผมผมนนท์ Auto Glam ครับ ทุกคนครับวันนี้นี่มีป้ายแดงๆอีกแล้วครับ ออกศูนย์แฟนเพจครับ ติดตามจากเพจร้านเรามาแล้วก็มาติดตั้ง ล้อยางสตัดช่วงล่างครับ ออกศูนย์วันแรกมาจัดกันเลยครับ มั่นใจในร้าน Auto Glam ยินดีครับ เดี๋ยวจัดให้ครับ ไปชมครับว่ามาจัดอะไรกันบ้าง step แรกครับ ลูกค้าอยากได้ล้อยางคุณภาพนะครับ แล้วก็ช่วงล่างที่ firm เสียงท่อที่นุ่มนะครับ จัดให้ครับ step แรกก็จะมีล้อ ซี ยี่สิบแปด นะครับ งาน โปรแม็ก ตัวนี้ก็จะเป็นสีปีใหม่นะครับ ขอบชา ส่วนสเปคล้อก็จะเป็นเอ่อขอบ สิบหกกว้างเจ็ดนะครับ แปด รูร้อยหนึ่งแล้วก็ ร้อยสิบสี่ สามารถใส่ได้สองทั้งสองรูนะครับในในล้อเดียว ส่วน Offset ก็จะเป็น สี่สิบสอง ครับสำหรับ CITY HATCHBACK ตัวนี้ถ้าเป็น Off สี่สิบสอง ก็จะเอ่อหุบนิดนึงแต่จะได้เรื่องของ fitment นะครับสำหรับตัวนี้ ก็ อีกตัวหนึ่งยางลูกค้าอยากได้ยางคุณภาพ ราคาไม่แพงมากก็แนะนำเป็น Toyo ซี อาร์ วัน นะครับ ซี อาร์ วัน ตัวนี้ต้องบอกกันว่าเป็นสเปคเอ่อไอจะเป็นตัวยางที่นุ่มเงียบนะครับ เป็นลายเอ่อที่ใช้กันทั่วไป ตัวนี้จะรีดน้ำดีเสียงนุ่ม แล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องเอ่อการรบกวนเรื่องเสียงมากนะครับ ส่วนสเปคยางลูกค้าก็ใช้เป็น หนึ่งเก้าห้า ห้าสิบ สิบหก นะครับ ก็จะเป็นสเปคที่ อ้วนๆ แน่น ๆ นะครับสำหรับตัว เอ่อขอบ สิบหก ตัวนี้นะครับ ช่วงล่างก็ลูกค้าอยากได้เป็นราคาไม่สูงมาก ไม่เน้นเอ่อปรับหนืด ขอแค่ปรับสูงต่ำได้ แนะนำเป็น GAB เอช อี นะครับ ราคา หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ก็จะเป็นตัวปรับสูงต่ำที่สไลด์กระบอกได้ครับแต่อาจจะปรับหนืดไม่ได้ จะเป็นค่าความนุ่มก็จะมาจาก โรงงานครับสำหรับ GAB ตัวนี้ ส่วนท่อนะครับ ลูกค้าอยากได้เสียงนุ่มๆนะครับ เช่นเคยครับ ก็จะเป็นของงาน เจ ที ซี นะครับ ของพี่แอนเรานี่เองครับ ก็จะเป็นรุ่น เอส เอส นะครับ กับสปอร์ตเช่นเคยครับ อย่างที่เราขายกันบ่อยๆ สำหรับตัว City Turbo ตัวนี้เสียงจะโอเคไม่ดังมาก ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปดูคลิปตอนท้ายทีว่าติดตั้งเสร็จแล้วออกมาจะหล่อไหมกับสเปคล้อตัวนี้นะครับ เชิญชมครับ ก็อันนี้นะครับติดตั้งโช้ค เข้าไปแล้วครับเรียบร้อยตอนนี้กำลังปรับตั้ง ค่า stroke ความสูงความต่ำค่า K ต่างๆครับก็ปรับจากตรงนี้นะฮะปรับได้เลยครับสำหรับเจ้าตัว เอช อี ตัวนี้ ก็เดี๋ยวให้ดูก่อนคร่าวๆครับช่วงล่างประมาณนี้นี่ครับท่อ ติดตั้งเข้าไปเรียบร้อยครับ งานเนียนๆครับ เจ ที ซี ครับ เอส เอส Sport ครับเดี๋ยวเรื่องเสียงฟังตอนท้ายอีกทีครับ งานสวยครับเนียนครับรอยเชื่อมไม่มีทิตินะครับ คู่กับแก๊ป เอช อี สีแดงนี้หล่อครับ นี่ครับอันนี้ด้านหลังนะฮะ นี่ครับล้อติดตั้งเข้าไปเรียบร้อยครับ อันนี้ fitment ยังไม่ได้ลงนะครับก็จะประมาณนี้ครับ อีกหนึ่งอย่างที่ รางร้าน Auto Glam เราต้อง ทำนั่นก็คือตั้งศูนย์นะครับ รถทุกคันที่ทำช่วงล่างย้ำนะครับ ทำช่วงล่างเปลี่ยนเยนแม็กเปลี่ยนยางนะครับย้ำต้องตั้งศูนย์แบบนี้นะครับทุกคันนะครับเพราะว่าด้วยเอ่อ camber caster มุม toe ต่างๆต้องเพี้ยนนะครับทำให้รถยนต์เอ่อขับไม่ดีนะครับสมรรถนะไม่ดีหน้ายางไม่เกาะถนน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแนะนำว่าต้องตั้งศูนย์นะครับที่ร้านเรารับจบครับตั้งศูนย์ให้ครบจบที่เดียวครับ รับประกันครับฝีมือดูแลหลังการขายอย่างดีครับเดี๋ยวไปดูคลิปตอนท้ายว่าเสร็จแล้วจะหล่อถูกใจเพื่อนๆไหมครับ เรียบร้อยครับกับเจ้า City Hatchback ด้านหลังผมนี้ครับพามาส่งกันแดดจ้าๆแบบนี้ครับจะได้เห็น fitment กันฮะ เต็มที่ครับเดี๋ยวไปชมครับว่า fitment ขอบ สิบหก กับเจ้าตัว City Hatchback คันนี้เป็นไงครับ สำหรับนะครับลูกค้าที่ หาแนวทางนะครับกับรถรุ่น City Car เอ่อ Eco Car แบบนี้ครับสำหรับล้อขอบ สิบหก นะครับ fitment ตัวนี้จะเป็น ซี ยี่สิบแปด ขอบ สิบหก กว้าง เจ็ด นะครับ off สี่สิบสอง นะครับสำหรับ fitment ที่ลูกค้าอยากได้เป็นแนวทางเนี่ยลองดูครับ มันจะ หุบนิดนึงแต่ จะได้เรื่องของโหลดได้เยอะครับจะไม่ติดนะครับด้านหน้า สำหรับ off สี่สิบสอง นะครับ fitment ประมาณนี้นี่ครับลองชมครับ สำหรับคันนี้ลูกค้าเอ่อต้องการใช้งานได้จริงนะครับก็ของเราจัดให้เป็นหน้าห้าสิบสี่เอ้ยหน้าห้าสิบสามหลังห้าสิบสี่นะครับเซนนะครับประมาณนี้สำหรับทรง สลัดแก๊ป เอช อี นะครับปรับสูงต่ำได้นะครับตัวนี้ อีกหนึ่งตัวครับท่อ เจ ที ซี ครับลองฟังครับเสียงนุ่มๆอันนี้ฟรีเครื่องอยู่นะครับ สำหรับรถเทอร์โบตัวนี้มันก็จะได้เรื่องของเสียงที่สปอร์ตขึ้นนะครับมันจะไม่ดังมาก เหมาะกับรถ City Hatchback ตัวนี้มากๆครับด้วยเสียงที่นุ่มๆสปอร์ตสปอร์ตลูกค้าชอบแน่นอนครับ อันนี้ fitment อีกด้านหนึ่งนะครับ ลองดูครับ เรียบร้อยครับประมาณนี้ครับ ก็ส่งงานเท่านี้ฮะ ฝากช่อง YouTube ร้าน Auto Glam อยุธยาด้วยนะครับ ชอบถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับช่อง YouTube ร้านเรา สำหรับวันนี้ลาไปเท่านี้ครับขอบคุณครับ